แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ 17 ธันวาคม 2564 เช็คสิทธิ์ประกันสังคมได้รับสิทธิ์ ไม่ได้รับเงินเยียวยา ดูวิธีแก้ไขในคลิปนี้นะคะ เช็คสิทธิ์ประกันสังคมผู้ประกันตนทั้ง 3 มาตรานะคะ ใน 29 จังหวัดสีแดงเข้ม สามารถตรวจสอบสิทธิ์ได้ทางเว็บไซต์ประกันสังคม ได้รับสิทธิ์แต่ยังไม่ได้รับเงินเยียวยา ประกันสังคมยังจ่ายเงินเยียวยารอบเก็บตก อย่างต่อเนื่องจนถึงสิ้นเดือนธันวาคมนี้นะคะ ท่านจะต้องรีบเช็คหาสาเหตุและแนวทางแก้ไขด่วนนะคะ ก็ติดมาตรการเยียวยาจากประกันสังคมนะคะ ผู้ประกันตน มาตรา 33 39 และ 40 ใน 29 จังหวัดสีแดงเข้มนะคะ ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด และมีสิทธิ์รับเงินเยียวยา ล่าสุดสำนักงานประกันสังคมยังโอนเงินเยียวยารอบเก็บตกอย่างต่อเนื่อง ผู้ประกันตนทั้ง 3 มาตรา ให้ตรวจสอบสิทธิ์เยียวยาทางเว็บไซต์ประกันสังคม สถานะได้รับสิทธิ์แต่ยังไม่ได้รับเงินเยียวยา รีบตรวจหาสาเหตุด่วนนะคะ ประกันสังคมโอนเงินเยียวยารอบเก็บตกจนถึง 31 ธันวาคมนี้เท่านั้น ทั้งนี้ผู้ประกันตนที่มีสิทธิตามเงื่อนไขจะได้รับเงินเยียวยาเข้าบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกกับเลขบัตรประชาชน ที่ผ่านมาคนที่ได้รับสิทธิ์แต่ไม่ได้รับเงินเยียวยาส่วนใหญ่เกิดจากการโอนไม่สำเร็จเนื่องจากสาเหตุต่างๆกัน เช่น ไม่ผูกพร้อมเพย์กับเลขบัตรประชาชน หรือผูกพร้อมเพย์กับเบอร์โทรศัพท์ บัญชีปิด บัญชีไม่ถูกต้องเป็นต้นนะคะ ทีนี้เราก็มาดูวิธีแก้ไขนะคะ คนที่ยังไม่ผูกบัญชีพร้อมเพย์กับเลขบัตรประชาชน ให้ท่านรีบไปดำเนินการผูกบัญชีพร้อมเพย์กับเลขบัตรประชาชน หรือเปลี่ยนจากพร้อมเพย์ที่ผูกกับเบอร์โทรศัพท์ เป็นพร้อมเพย์ผูกกับเลขบัตรประชาชน ส่วนคนที่บัญชีปิด ให้ดำเนินการเปิดบัญชีและผูกพร้อมเพย์กับเลขบัตรประชาชนด่วนนะคะ เมื่อแก้ไขแล้วประกันสังคมยังจะโอนเงินเยียวยาต่อเนื่องทุกสัปดาห์ ดังนี้ มาตรา 39 และมาตรา 40 โอนทุกวันพฤหัสบดี มาตรา 33 โอนทุกวันศุกร์ โดยจะโอนให้ทุกสัปดาห์จนกว่าจะได้รับเงินนะคะ จนถึง 31 ธันวาคม 2564 อัปเดตล่าสุดจากประกันสังคมนะคะ ท่านที่ได้รับสิทธิ์เช็คสิทธิ์ประกันสังคมได้ที่หน้าเว็บไซต์ประกันสังคม ผู้ที่ได้รับสิทธิ์แต่ยังไม่ได้รับเงินนะคะ ประกันสังคมยังจ่ายเยียวยารอบเก็บตกอย่างต่อเนื่องจนถึงสิ้นปีนี้นะคะ